ที่จังหวัดสมุทรสาครหน้าร้านมีสัญลักษณ์เป็นภาษาพม่าเลยครับพี่ๆผู้จัดการมูลนิธิเพื่อสิทธิแรงงานยอมรับว่าปัญหาแรงงานต่างชาติแย่งอาชีพคนไทยแก้ได้ยากเพราะเจ้าหน้าที่บางท่านก็รับผลประโยชน์จากแรงงานเหล่านั้นเช่นกัน
ก็เห็นเหมือนกันกลุ่มหนึ่ง ซึ่งใช้กฎหมายไม่ตรงเนี่ยที่มีอีกหน่วยงานหนึ่งก็เป็นหน่วยงานราชการเนี่ยเก็บเป็นรายเดือนอย่างเงี้ยมันจะกระจัดได้ยังไงอ่ะเพราะใช้กฎหมายไม่ตรงไปตรงมาจะมาโทษกลุ่มแรงงานเขาทั้งหมดก็ไม่ได้ใช่ไหมคะคนไทยเราก็เป็นแล้วก็จะมาบ่นว่าอ้าวเขามาแย่งงานทำถ้าคนไทยเราไม่หวังผลประโยชน์ภาครัฐทำงานตรงไปตรงมาตามข้อกฎหมายห้ามปัญหามันก็จะน่าจะยุติน่าจะคลี่คลายลงมากกว่านี้ค่ะ
ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สบายดีสวัสดีพี่น้องปองไปมดสุคูสุขคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง EP นี้จะเป็น EP ที่ 386 และใน EP นี้แอดจะมานำเสนอเกี่ยวกับแรงงานผิดกฎหมายในสมุทรสาครรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับย่านไทยยูเนียน ตำบลท่าสาย อำเภอเมือง สมุทรสาคร เป็นที่อยู่อาศัยของแรงงานต่างด้าว ไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชา ชาวลาว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวพม่านะครับ ในบริเวณดังกล่าวจะมีทั้งร้านขายอาหาร ร้านขายของชำ และร้านตัดผม ถ้าพี่ๆสังเกตดูให้ดีจะมีสัญลักษณ์ร้านเป็นภาษาพม่าด้วยนะครับ ซึ่งแอดมองว่าไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะติดชื่อร้านหรือเมนูอาหารเป็นภาษาพม่า มันควรจะเป็นภาษาไทยและภาษาสากลอย่างภาษาอังกฤษนะครับ อีกอย่างที่สามารถสังเกตได้คือพนักงานหน้าร้านจะเป็นชาวพม่าซะส่วนใหญ่ แม้ว่าพวกเขาจะไม่พูดแต่ก็สามารถสังเกตได้ เพราะชาวพม่านั้นมีเอกลักษณ์ในการแต่งกายอยู่แล้วนะครับ ถึงแม้กระทรวงแรงงานจะอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวสามารถขายของหน้าร้านได้ แต่ก็มีเงื่อนไขว่าเจ้าของร้านต้องเป็นชาวไทยเท่านั้น และต้องขออนุญาตทำงานประเภทนี้ โดยการยื่นเอกสารรับรองจดทะเบียนร้าน และการเสียภาษี หากเอกสารถูกอนุมัติ แรงงานก็จะได้รับบัตรประจำตัวนะครับขายของหน้าร้านได้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกเคสที่ได้รับอนุญาต เพราะบางเคสที่เอกสารไม่ครบถ้วนก็จะไม่ได้รับการอนุญาตนั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ทางจัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร และตม.ก็ออกมาตรวจสอบแรงงานผิดกฎหมายที่แย่งอาชีพคนไทยที่ตลาดสดมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับ ตรวจสอบไปทั้งหมด 54 ร้าน มีแรงงานต่างด้าวก็ 14 คน ในจำนวนที่กล่าวมานั้น กระทำผิด 4 คน ใน 4 คนมีพาสปอร์ตเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่สำคัญมีชายชาวพม่าคนหนึ่งพยายามหลบหนีไปได้ ด้านแม่ค้าชาวไทยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าร้านตนนั้นได้รับผลกระทบโดยตรง เพราะแรงงานพม่าจะซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้าชาวพม่ากันเอง เพราะสื่อสารกันง่ายกว่าแรงงานพม่าบางคนที่มาทำงานใหม่พูดภาษาไทยแทบไม่ได้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะซื้อของกับคนพม่ากันเองดีกว่า ดังนั้นเมื่อมันเป็นเช่นนั้น เจ้าของร้านชาวไทยก็พยายามหาแรงงานต่างด้าวมาเป็นพนักงานขายหน้าร้านให้ เพื่อดึงดูดลูกค้าที่เป็นต่างด้าวเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ผิดถ้าได้รับการอนุญาตจากกระทรวงแรงงาน และพนักงานขายเองก็มีบัตรประจำตัว เพราะมันสอดคล้องกับกฎหมายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าแรงงานพม่าบางคนเมื่ออยู่นานไป และมีเงินก็อยากผันตัวมาเป็นเจ้าของร้านเอง โดยการจ้างชาวไทยมาเป็นนอมินีให้นะครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็ยอมรับว่ามันตรวจสอบได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากว่ามีข้อมูลไม่เพียงพอและบุคลากรก็น้อย ตลาดกลับเป็นสถานที่เปิด แรงงานผิดกฎหมาย เมื่อรู้ตัวก็หลบหนีไปก่อนนะครับด้านผู้จัดการมูลนิธิเพื่อสิทธิแรงงาน มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า มันจะแก้ได้อย่างไร เมื่อเจ้าหน้าที่บางคนไม่ปฏิบัติต่อข้อกฎหมาย เช่นว่าเก็บเงินจากแรงงานต่างด้าวเถื่อนเป็นรายเดือน จะโทษแค่แรงงานต่างด้าวก็ไม่ได้ เพราะข้าราชการบางคนก็ได้รับผลประโยชน์จากเขา ถ้าชาวไทยเราบางคนไม่หวังผลประโยชน์ทำงานแบบสุจริตทำไมมันจะกำจัดไม่ได้นะครับผม ต่อกับประเด็นนี้นะครับก็มีชาวไทยหลายท่านนะครับเข้ามาแสดงมุมมองที่แตกต่างกันออกไปเรามาเริ่มจากมุมมองแรก จากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่า มีเจ้าหน้าที่รับส่วยชื่อไหม ส่วนที่บอกกำลังไม่พอ ก็ขอทหารลงพื้นที่ตรวจสอบเลย นี่มันงานความมั่นคงของชาติแล้วนะครับผมเรามาตามด้วยมุมมองที่ 2 จากชาวไทยท่านนี้นะครับเขาให้มุมมองว่าใจอ่อนไม่ได้หรอกครับไม่อย่างนั้นประเทศไทยก็จะหมดสภาพความเป็นไทย มันจะกลายเป็นสารพัดชาติเข้ามายึดอาชีพทั้งหมด และขั้นต่อไปขอสัญชาติไทยส่งลูกเรียนจนได้เป็นใหญ่เป็นโต มีอำนาจสุดท้ายก็จะหมดสิ้นความเป็นไทย เพราะต่างชาติยึดอำนาจได้ทั้งหมดได้เป็นรัฐมนตรีทหารตำรวจก็จบนะครับผมเรามาตามด้วยมุมมองที่ 3 จากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่า สมุทรสาคร สมุทรสงคราม ต่างด้าวอยู่สบายอยู่เต็ม คนไทยต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้กับประเทศไทยเพื่อความมั่นคงนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 4 จากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่า นี่แหละคนขายชาติตัวจริง รัฐบาลมาดูด้วย ถ้าคนไทยไม่ให้มันเช่าพื้นที่มันก็ขายไม่ได้ จับผิดคนไทยด้วยกันดีกว่านะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 5 จากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่า ตรวจทุกตลาดเมื่อก่อนพม่าเค้นพัก เดี๋ยวนี้เป็นนายจ้างแล้ว ชาวไทยท่านที่ 6 นะครับมีมุมมองว่า ตรวจให้หมดช่วยกันแจ้ง ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ดำเนินการ แจ้งความเจ้าหน้าที่ด้วย ร้องไปที่พจวเลย คนไทยต่างช่วยกันนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 7 จากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่า ถ้ากฎหมายเข้มแข็ง และตรวจตราอยู่บ่อยๆ ก็จะดี ถ้าหน่วยงานไม่พอขอทหารมาช่วย และต้องจดทะเบียนการค้าให้ถูกต้อง ถ้ามีนอมินีก็จัดการให้เด็ดขาดทำบ่อยๆ ตรวจตราบ่อยๆ คนไทยต้องช่วยกันอย่าเห็นแก่ได้นักนะครับผม ชาวไทยท่านที่8ให้มุมมองว่าขอให้กรมแรงงานยกเลิกใบอนุญาตให้ต่างด้าวขายของหน้าร้านได้ ซุ้มเสียงในการลักลอบเปิดร้านเอง ประชาชนไทยเสียเปรียบนะครับผม เรามาตามด้วยมุมมองที่ 9 นะครับ ชาวไทยท่านนี้ให้มุมมองว่าต้องจับและปรับคนไทยผิดกฎหมายด้วย เจ้าหน้าที่ต้องทำงานอย่างเคร่งครัด ชาวไทยท่านที่10นะครับให้มุมมองว่าตลาดนนทบุรีเพียบเลยครับ มีหลายสัญชาติเลย เจ้าหน้าที่มาตรวจแต่ก็ไม่เห็นจะจับเลยนะครับ ชาวไทยท่านที่ 11 นะครับบอกว่าเห็นแล้วหรือยังว่าต่างด้าวมันจะอุดหนุนต่างด้าวด้วยกัน ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คนไทยจะช่วยกันอุดหนุนคนไทยด้วยกันเองนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่ 12 จากชาวไทยท่านนี้เขาให้มุมมองว่า ผมอยู่สมุทรสาคร เปิดร้านขายของเป็นว่าเล่น พอถามมัน มันบอกได้ให้หมดแล้วทุกหน่วยงานนะครับ เรามาอัดท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายจากชาวไทยท่านนี้ เขาให้มุมมองว่า ต่อให้เห็นใจยังไงทุกคนก็ต้องเคารพและปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่งั้นบ้านเมืองจะอยู่ยังไง ก็ต้องทำให้ถูกต้อง เข้าเมืองถูกกฎหมาย ทำงานถูกกฎหมาย ไม่มีปัญหาพฤติกรรม ตั้งใจทำงานเลี้ยงดูครอบครัว อันนี้รับได้ ลักลอบเข้าเมือง ทำงานผิดกฎหมาย ก่อปัญหา ทำผิดกฎหมาย ผิดศีลธรรม อันนี้ไม่ควรปล่อยไว้ให้เป็นอันตรายต่อบ้านเมืองนะครับ การละเลยไม่บังคับใช้กฎหมาย ใช้แต่ความรู้สึกส่วนตัว สุดท้ายก็เละเทะ ดูข่าวต่างประเทศแล้วละกัน รัฐบาลบางประเทศไม่จัดการให้เด็ดขาดชัดเจน จนเกิดปัญหาบานปลาย ประชาชนออกมาจัดการกันเอง กลายเป็นเหตุจลาจลวุ่นวายไปหมดเลยทีนี้ วอนรัฐบาลอย่านิ่งเฉย จนบีบให้ประชาชนคนไทยไปถึงจุดนั้นเลยนะครับผม นั่นคือเรื่องราวในวันนี้นะครับพี่ๆ สรุปแล้วแรงงานผิดกฎหมายก็ยังมีเยอะนะครับ ก็ไม่แนะนำ ไม่ว่าจะเป็นแรงงานชาวลาว แรงงานพม่า แรงงานกัมพูชานะครับ ไม่ควรที่จะเข้ามาแบบผิดกฎหมาย หรือว่าแย่งอาชีพของคนไทย ควรจะมาตาม MOU มาให้ถูกต้องตามกฎหมาย มีเอกสาร มีพาสปอร์ต มีใบอนุญาตทำงานนะครับ หรือว่า Work Permit ก็จะสบายใจกว่า ไม่ต้องระหวาดระแวงนะครับ ตั้งใจทำงาน ขยัน เพื่อครอบครัวนะครับ จะดีที่สุด เรื่องราวในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพี่ๆ พี่ๆ ทางบ้านมีมุมมองที่แตกต่างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ลงใต้วิดีโอได้เลย ก่อนจากกันในวันนี้ขออวยพรให้พี่ๆ น้องๆ จงมีสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง ก่อนจบคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี และเจอกันใหม่ EP หน้า และอย่าลืมกดติดตามช่อง Laboibin ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ